สน.สามเสนวิศวกรชี้ชัดเสาเข็มขาดคือฟางเส้นสุดท้าย หนึ่ง จุดวิกฤต การวินิจฉัยความเสี่ยงร้อยละเก้าสิบ การตัดสินใจ รื้อถอนอาคารสน.สามเสนที่ถูกสร้างใหม่ มูลค่า สี่สิบ ล้านบาท ถือเป็นการยืนยันความแม่นยำของการประเมินความเสี่ยงที่วิศวกรวิเคราะห์ไว้ในระดับวิกฤต เนื่องจากความพยายามในการกอบกู้ฐานรากด้วยการถมทรายปริมาณมาก และเสริมเสาเข็มล้มเหลว สอง สาเหตุทางวิศวกรรม กลไกการพังทลาย ปัญหาหลักเกิดจากการทรุดตัวของถนนและดินที่ไหลเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน ทำให้เกิดการสูญเสียมวลดินอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสาเข็มของสน.สามเสนดังนี้ การสูญเสียแรงแบกทานที่ปลายเข็ม ดินทรุดตัวลึกถึงชั้นทรายที่รองรับเสาเข็มเจาะ ทำให้เสาเข็มสูญเสียการรับน้ำหนักที่ปลายโดยสิ้นเชิง โมเมนต์เฉือนฉับพลัน แรงไหลของมวลดินด้านข้างได้สร้างแรงเฉือน shear และโมเมนต์ดัด bending moment รุนแรง จนทำให้เสาเข็มขาดในที่สุด สาม ภัยคุกคามต่อเนื่อง ความเสี่ยงระยะยาว การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการถมทรายยังคงสร้างความเสี่ยงในระยะยาว เนื่องจาก ความหนาแน่นต่ำ ชั้นทรายถมใหม่ขาดแรงบดอัดและความหนาแน่นเทียบเท่าชั้นดินธรรมชาติ กลายเป็นโคลนทราย น้ำจากทุกแหล่ง ฝน ท่อแตก การระบายน้ำ จะไหลเข้าสู่ช่องว่าง ทำให้ทรายที่ถมเกิดการกลายเป็นของเหลว liquefaction หรือถูกชะล้างออกไป ซึ่งอาจนำไปสู่การทรุดตัวระยะยาวและกระทบต่ออาคารโดยรอบในรัศมีเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง บทสรุป การรื้อถอนอาคารสน.สามเสนเป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อลดน้ำหนักและป้องกันการพังทลายในวงกว้าง แต่หน่วยงานยังต้องเผชิญกับภารกิจที่ซับซ้อนในการสร้างเสถียรภาพของ